เริ่มจากจุดข้างคอก่อน กับจุดกึ่งกลางของไม้ ฝั่งเดียวกัน แล้วแทงลงมาอีกฝั่งหนึ่ง สาวสุดแขน สัก3ที ร้อยต่อรูต่อไป มุมนี้ ต่อ ร้อยไป2คู่1คู่2คู่เส้นที่5ละ สาวสุดแขน สัก2ปึ๊ด สองสาว ตะไก่ต่อไป ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นลงแล้วค่อยสาว สาวหนึ่งทีแล้วก็ขึ้นลงใหม่อีกรอบนึง สาวสุดแขนหนึ่งที ก็จะเป็น2 4 6 8เส้นที่9พอ9ปุ๊บ เว้น2ช่องก็คือเว้นรูที่10รู11เข้ารู12นะครับ ขึ้นมาแทนที่จะเข้ารูถัดไปเลยก็เว้นมา1รู สำหรับไม้รุ่นนี้นะเว้น1รู มันมีการร้อยด้าน บน2แบบแต่ไม้นี้ก็ร้อยอย่างนี้ นอกเข้าในแล้วก็สาวสุดแขน1ที นะครับ อันนี้ เรามาดึงนี่ปุ๊บมันก็จะเก็บส่วนเกินนั่นออกไป ละ แล้วก็มาพักเอ็น เข้ารูที่8นะครับ แทงเข้ารูที่8และลงรูที่7และสาวปุ๊บแล้ววัดความยาวเอาหางเนี่ย นะวัดความยาวโดยการพาดหัว วนกลับมา ให้มันได้ประมาณนี้ นะพาดหัวขึ้นมาปุ๊บ แล้วนี้เราจับเอ็นไว้ก่อนอย่าเพิ่งปล่อยนะ เอามาพาดกับ กิ๊บ พาดให้พอพาดไม่พอแล้วก็ไล่เอ็นมาหน่อย พาดพอ อย่างนี้ พอละความยาวอย่างนี้ได้ละปล่อยหางฝั่งนี้ทิ้งได้เลย มาต่ออีกฝั่งหนึ่งนะครับ สาวสาวสาวมืออย่างนี้จับเอ็นไว้ด้วยเนี่ยนิ้วจับเอ็นไว้เห็นไหม สาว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  สาวเจอปลายจับปลายไว้ แทงเข้ารูถัดไปของอีกฝั่งหนึ่งขึ้น แล้วก็ลง แล้วก็สาวสุดแขนหนึ่งที แล้วก็ขึ้นใหม่ แล้วก็ลง สาวสุดแขนหนึ่งที อันนี้สาวให้สุดเลยเอาเอ็น เก็บเอ็นให้หมดเลย ไล่เอ็นไปให้หมด นะครับ แทงใหม่รูถัดไปเลยขึ้น แล้วก็ลง สาวหนึ่งที แล้วก็แทงใหม่ขึ้น แล้วก็ลงเลย <coughs> ปืด สาวให้หมด โอเค ก็จะเป็น 2 4 6 8 รูที่ 9 เหมือนเดิม 9 เสร็จเว้น 2 ช่องนะครับ 10 11 เข้ารู 12 12 ขึ้นมาข้างบนเหมือนกันไม่เข้ารูถัดไปเลย ให้เว้น 1 ช่องเพื่อวกกลับ นะครับวกกลับเข้าใน วกกลับเข้ามาแทงลง รู 10 นะครับ นะครับ จะเห็นว่ามันจะตรงตรงตรงนะ ตรงตรงตรงแต่เส้นริมเนี่ย มันจะบีบหน่อย หัวมันจะบีบหน่อย ข้างล่างก็จะทางๆหน่อยนะฮะ ที่เหลือมันจะขนานกันหมดเลยนะ โอเค ต่อไปตัวขวาง พอ ร้อยเส้นตั้งเสร็จแล้ว นี่หางฝั่งยาวนะครับอันนี้จะเรียกฝั่งยาว อันนี้จะเรียกฝั่งสั้น นะ ฝั่งยาวพอร้อยเส้นตั้งเสร็จ แทงเข้ารูล่างถัดมาเลยก็คือรูที่9รูนี้เขาเรียกรูตาไก่นะ รูที่9แทงเข้าไปเสร็จปุ๊บ ก็เริ่มไขว้เลยครับ ล่างเส้นบนเส้นล่างเส้นบนเส้น นะใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยช่วยกัน แล้วก็ล็อกไว้อย่างนี้เห็นไหมนิ้วชี้กดไว้มันก็ขวางเอ็นอยู่ แล้วนิ้วโป้งหนีบ ปุ๊บอันนี้มันสุดมือแล้วไปต่อไม่ได้ทำไงก็ลูดมันขึ้นไปข้างบน แล้วไปทำต่อข้างบนแทน ขึ้นลงขึ้นลงไขว้กันนะครับ จนกระทั่งถึงรู อีกฝั่งหนึ่ง รูที่เท่าไหร่นะ รูที่9เหมือนกันใช่ ก็มาออกรูที่9ของอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็สาวสาวสาว ต่อไป ตรงจุดนี้ถ้าลูกค้าบอกให้เว้นโป การเว้นโปก็คือเว้น1ช่องแทนที่เราจะร้อย เส้นถัดไปเลยก็คือรูที่10ให้เราเว้น1รูไปขึ้นรู11 แล้วเวลาแทงเนี่ยสังเกตเอ็นนะ พยายามอย่า ไปร้อยเอ็นขวางไปค่อมไปอะไรอย่างนี้ ร้อยเอ็นแบบให้มันห่างๆมาเลย นะครับ เนี่ย แล้วก็ให้มันให้สาวเอ็นเวลาร้อยเนี่ยเส้นขวาง ให้มันตรงข้ามกับเส้นล่าง อย่างนี้ตรงข้ามแล้ว นะ แต่อันนี้คือเว้นโปก็คือเว้น1ช่อง นะครับไปอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันต้องทะลุรู11เหมือนกัน นับรูเอา ถ้าหลงก็นับรูเอา นะ แต่ส่วนใหญ่มันจะเท่ากันน่ะเพราะมันสมมาตร มันไม่ส่วนใหญ่มันทุกไม้อ่ะ เส้นตั้งก็ฝั่งละ11เส้นก็2ฝั่งก็22นะครับ บางไม้ก็ตั้งฝั่งละ10ก็เท่ากับตั้ง20นะครับ เราร้อยปกติก็คือ ไม่เว้นโปไม้นี้ไม่เว้นโปก็ร้อยรูถัดไปเลย นะ และให้มันไขว้พอมาถึงเส้นที่2นี่ให้มันตรงข้ามกับเส้นล่างเส้นแรก เส้นแรกอยู่ล่างเส้น2ก็อยู่บนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอยู่บน อันนี้อยู่ล่างนะ ตรงกันข้ามให้มันขัดกันน่ะ พอสุดมือทำไงลูดขึ้นไปข้างบนนะเอานิ้วจับเอ็นไว้หนีบไว้อย่างนี้ เหลือหางไว้หน่อย ก็ร้อยเอ็นได้ ไปต่อ แทงเข้ารูที่10เหมือนเดิม แล้วก็สาว พอเราร้อยมา2ช่องแล้ว พอดึงเห็นไหมมันจะตรงเป๊ะเลยเห็นไหม นะ เนี่ยเอ็นมันยังหย่อน มันทำให้เราร้อยขวางลำบาก เราก็มาไล่เอ็นซะหน่อยโดยกัน จับอย่างนี้ ไล่ไปไล่ไปเอามือซ้ายช่วย เนี่ยเอานิ้วกลางมือซ้าย อุดเส้นที่เราดึงอยู่ มันจะได้ไม่คืนนะครับ แล้วเราก็มาดึงเส้นนอนปาบมันก็จะตรงนะมันจะตึง รูต่อไปอย่างเงี้ยอันนี้คือตัวอย่างเลย นะ รูที่ออกมาเนี่ยมันอยู่ข้างบนใช่ไหม อยู่บนเส้นขวางนี่ นะเราก็ร้อยไปอย่างนี้ เราจะไม่ร้อย ขัดอย่างนี้อันนี้คือขัด เนี่ยนี่คือขัดเอ็นเห็นไหมครับ มันอยู่บนแล้วก็อยู่บนด้วยกัน เห็นไหมพอจะเข้าใจไหม นะ แล้วก็ร้อยต่อ ถามว่าร้อยขวางต้องร้อยไปจนถึงเมื่อไหร่ ถึงจนเส้นขวางที่เครื่องดึงไม่ได้แล้ว ซึ่งเครื่องขึ้นเอ็นเนี่ย นับจากรูกลางนะ รูกลางก็คืออันนี้ รูแรกใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7รูที่7นี่คือรูขวางเส้นสุดท้าย ของเครื่องที่ร้านเราสามารถทำได้ นะครับเดี๋ยวไปถึงตรงนั้นค่อยว่ากันอันนี้ พอมันร้อยเสร็จปุ๊บคราวนี้เราไม่สาวทั้งเอ็นแล้วมันเป็นการเสียเวลามันยาว เราสาวแค่สุดมือนึงพอสุดมือนึง สุดมือนึงเสร็จร้อยขวางอีกเส้นหนึ่งต่อเลย และเดี๋ยวเราค่อยดึงเอ็นทีเดียวนะ สองเส้นขวางและดึงทีสองเส้นขวางและดึงทีมันจะเร็วกว่า นะครับ หมุนไม้ แล้วก็ สาวเนี่ยสองเส้นดึงทีเดียว นะครับ เอ็นยังไม่สวยไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นเครื่องเดี๋ยวมันก็สวย ให้ตรงข้ามกับเส้นก่อนหน้านี้ สุดมือแล้วก็ลูดขึ้นมาข้างบน สาวสุดแขนหนึ่งที แล้วก็ร้อยเส้นต่อไปเลย การใส่ใจในการร้อยเอ็นนี่มีผลนะ เวลาไป ดึงให้ตึงบนเครื่องเนี่ย เอ็นจะพันไม่พันเอ็นจะ ขาดไม่ขาดก็ตรงนี้แหละ ร้อยทีละ2เส้นและสาวทีเดียว ต้องดูเอ็นด้วย เอ็นบางตัวใหญ่มากหนืดมากสาวไม่ไปก็สาวทีละเส้นก็ได้ครับ ทำยังไงก็ได้ให้เรา ทำงานได้เร็วที่สุดนะ เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้มันลื่นมากๆสาว3เส้นไปเลยก็ได้นะครับ ไม้นี้เราก็จะ สาวไปเลย3เส้นขวาง เพราะเอ็นตัวนี้มัน AP7 เป็นเอ็นที่ค่อนข้างลื่นหน่อยนะครับ ดึงได้ทีละ3เส้นก็ใช้แรงดึงหน่อย ถ้าไม่ไหวก็2เส้นดึงสบายสุด เส้นเดียวง่ายสุดแต่ ก็ เสียเวลาในการสาวเอ็นนะ เนี่ยสุดแล้วเริ่มสั้นแล้ว สั้นเราดึงทีเดียว สุดก็ดึงทีเดียว สาวเส้นเดียวไอเขาเรียกอะไรนะ ร้อยเส้นเดียวแล้วก็ดึงครับ เนี่ยสุดแล้ว ก็ร้อยไปเรื่อยๆ เนี่ยอย่างที่บอกถามว่าเส้นขวางเส้นสุดท้ายคือเมื่อไหร่ก็ ดูเส้นกลาง นะครับ นับมา 1 2 3 4 5 6 7 7 นี่คือรูขวางเส้นสุดท้าย นะจากนี่ก็อีก3ช่อง ก็ร้อยเส้นนี้ก่อน โอเคเข้ารูที่7เลยจากหัวนะ จากตรงกลาง เราจะเว้นช่องนี้ไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะวกกลับมา การร้อยเส้นที่7เส้นรูที่7เนี่ย เส้นเนี่ยจะเหมือนกับเส้นก่อนหน้านี้ เพราะเดี๋ยวพอวกกลับมามันจะตรงกันข้ามกันทั้งหมด นะครับ มือใหม่ก็ร้อยต่อเนื่องไปเลยก็ได้ แต่นี่มันเป็น เทคนิค ของทางร้านในการเซฟหัวนะครับ ป้องกันหัวไม้ ป้องกันหัวไม้ลูกค้า โดน ดึงแรงเกินไป โอเค เรียบร้อยจบการร้อยเอ็นครับ